See Saw สบูเตียร์ ไปด้วย ไปด้วยไปด้วย ใช่เราต้องฉีกกันสีฟ้าดิว่าเพื่อน อย่าขวางอย่า body block ดิ เจ้านะเอาสีฟ้าก็ได้ เฮ้ยหุยเกือบ เวนั่นมันยก ของผม เราต้องช่วยกันวิ่งให้มัน balance น่าน มึงอย่าไปขวากันเยอะดิ <laughs> โถ่เอ้ย ไม่น่ามาตรงนี้ แล้วดูไอ้พวกนั้นก็
เรียบร้อยรอไปยาว
ไม่น่ามาแผ่นนี้เลยกู ไม่อ่านเกมไง น่ะ <laughs> ก็โดดเบ้ากันไงมันโดดไปไม่ได้ ขึ้นไป แค่นี้แหละ อันนี้ยืนซูโม่อะไรกันตรงนี้ ฟัง playlist อะไร1 ชั่วโมงกว่าเลยว่านั่นนะ
ๆไดโด้ไง
ไฟโดไดโดอ่ะไหนลองเพลงนี้ที่มันชื่ออะไร เออลีแอนลีแอน บิ๊กยีท บิ๊กยีท มีพิซซ่าด้วยฟันกาย หาง่ายในเวลาหาเพื่อน ไอ้นี่ชุดน่าเกลียด <laughs> เป็ดใส่กระโปรงแล้วแม่งก็ไม่เข้าเส้นชัยด้วยนะงงมาก อุตส่าห์อยู่ตรงเส้นชัยมาไม่เข้าไปวะ จึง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  Slime Climb Love อะ มาบ่อยจังวะ สีมันเปลี่ยนไปนี่ มันไม่ใช่สีฟ้านะตอนแรก สีมันเปลี่ยนไป ไว้ ขึ้นนู้นกันได้วะ ลูกชิ้นก็สีเปลี่ยนนะ ไม่ใช่สีเดียวตลอดมันต้องเปลี่ยนสีบ้างนะครับ อยากกินโอเด้งวะแม่ง เฮ้ย ใครชน <laughs> ว่าวิ่งอยู่ดีๆนะเว้ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาชนผมนะครับ ตั้งหลักแล้วก็วิ่งไปครับ วิ่งไป วิ่งไปดิ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ fuck ทำไมมันไม่ขึ้นเลขข้างบนว่าเข้ากี่คนวะ จริง ไม่ขึ้นเลขข้างบนจริง เมื่อกี้เกือบร่วงนะ มันปรับกราฟิกเยอะเหมือนกันเหรอ เดี๋ยวต้องดู option ก่อนนะ เพราะว่าผมปรับเป็นอะไรไว้ ไอ้รูปไดโนเสาร์เมื่อกี้น่ารักจัง ไม่ค่อยชอบสีแสบตา ชอบสีแบบไปดัน ต่อรังไม้เมื่อกี้มากกว่า ตึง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  ใจทำไมใจทำไม มาอีกแล้วครับผม Wall Guys Use Split 6 ทำไมมันใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า
เอ๊ะดันมาอีกแล้ว
เอาคนก็มีโอกาสได้เล่น
ทำไมเจอบ่อยจังวะ
อันที่เราจะไปก็คือ อันขวาสุด เพราะมันมีรังใหญ่อยู่ อ๋อ มึงเลื่อนให้กูอ่ะ โอเคอาริกาโตไซมัส ดันไปดิเพื่อน ดันไป ทำไงจะดัน อ๋อ ต้องคลิกด้วยเหรอ ถึงจะดันได้ เฮ้ย ใครดึงขาผม อึกอึก อุ้ย แล้วไงอ่ะ มันไปไม่ได้ มันต้องเอาอันสูง เออ ดันมา ผม รออยู่ครับผม ผมจะรออยู่บนยอดกล่อง ถ้าไม่มีคนเสียสละก็ไม่มีใครได้ไปนะวะ ไป ลงไปดันซะ ไอ้พวกเวร <laughs> ยืนกดอีโมดก็ยังได้นะ เวลามันมีจับก็เนี่ย ไม่งั้นตายหมู่แล้วมา อยากได้สกินไฟอ่ะ เท่อะ เราสามารถบินไปได้ไหม เฮ้ย อนุเข้าไปกันได้แล้ว ไอ้เหี้ยทำไมกล่องลอย What? What? เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่นะ ไม่ เฮ้ย อันนี้ดี มีคนทำไว้ให้ โอ้ easy เลยครับผม โชคดีจังไม่ทำงาน <laughs> เมื่อกี้กล่องมันลอยได้ไง คุณต้องไปปรับ บั๊กนิดนึงนะฮะ ค่ายเกมมันชื่อค่ายอะไรวะ
ฮะ
เกมนี้มันเป็นเกมของค่ายแล้ววะ
แล้วว่า developer แล้ว developer
Not อ่ะ ขาดอีก5คน มีคนอยู่ข้างบนแล้ว3คน ไม่ยอมเข้าเส้นชัย ชนะแล้ว ครบแล้ว 5-6 คนแล้ว ใจทำไมใจทำไม Tip Toe เมื่อกี้พูดถึง Tip Toe ไหม Tip Toe ใช่อ๋อสีพื้นเปลี่ยน ค่อยสวยงามขึ้นหน่อยนะครับ
เฮ้ยสีพื้นเปลี่ยนว่ะ
ของเดิมเป็นสีเหลือง แต่ไอ้ตรงวงกบตรงเส้นชัยมันไม่ใช่อย่างนั้นด้วยนะของเดิม เพราะงั้นเราก็จะวิ่งดิ่งไปเลยครับ วิ่งดิ่งไปเลยครับผม วิ่งดิ่งไปเลยครับ
เฮ้ยทำไมมันแม่นวะ
วิ่งดิ่งไปเลยครับผมตอนนี้ไม่รู้จะไปไหนต่อ
ข้ามไปคนเดียวด้วย
<laughs> ไม่กล้าไปอ่ะ
เออ
อันบนอันบนไหม ใช่อันบน
ขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยไปเลย
เฮ้ย
ไปเลยแม็กนัม
อันบนขึ้นไปเลยไหมขึ้นไปเลยไหมขึ้นไปเลยไหมขึ้นไปเลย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 
ไปเลยแม็กนัม ขึ้นเลยขึ้นเลยไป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 เลยแม็กนัมเออแค่นั้นแหละ
จ้านั่น เข้าไป7คนนะ แบบเดิมดูง่ายกว่าเขาอาจจะปรับไม่ให้สีมันแสบตาเกินไปมา มา เราจะ ได้มงกุฎหรือเปล่า นั่นไง ไอ้นินจาไปแล้ว ชิดลูกนี้หลบไม่ได้จริงลูกนี้หลบไม่ได้จริง วิค้อนช่วยผลักเข้ามา ค้อนช่วยผลักเข้ามาชอค้อนช่วยผลักเข้ามาอย่างเดียวหรือเปล่ามีคนไปตรงนั้นละ3คนนินจาคาถานินจาคาถาว่าไงคาถาว่าไง อะไร มันก็ไม่ง่ายไม่ยากนะ